สวยเพื่อนนั่นแหละโอ้เยี่ยมมาก ไม่อยากอัดหน้าไปดิเพื่อนมาดิ มาดิมาดิ support แล้วจะมาสู้กับพี่ support แล้วจะมาสู้กับพี่ละครับผมไง ไปเพื่อนว่ามาได้ผมได้หมดผมได้หมด สวัสดีครับชาว BadnessGAMER ทุกท่านนะครับอยู่กับผม gongza กันอีกแล้วนะครับวันนี้ได้เกม Overwatch ครับผมกับ skin ที่ก็เพิ่งปลดกันมาวันนี้ผมอ่านคือผมปลดมานะครับผมสำหรับ skin นี้ครับ Stone นะครับผมหรือว่า skin รูปปั้นหินแล้วกันเรียกว่ารูปปั้นหินแล้วกันสำหรับ Brigitte นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่ง skin ที่สวยงามนะฮะก็เป็นหินเลยนะฮะ stone ก็แปลตรงว่าหินนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะเลยนะฮะอาวุธก็มีความเป็นรูปปั้นหินนั่นเอง นะครับโล่หินด้วยอ๋อโคตรเท่เพิ่ม damage ไหมไม่น่าจะเพิ่ม <laughs> โอเคไม่พูดเยอะแล้วกันครับไปลุยดีกว่าตอนนี้ก็เหลือแค่2 skin แล้วครับก็คือ Ragdoll กับ Werewolf นะครับผมไปลุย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 โอเคครับผมเจอห้องกันแล้วฮะกับ skin รูปปั้นหินนะฮะแหมจะเรียกรูปหินเฉยๆก็คงแปลกๆนะครับ ก็เป็นหินเลย แล้วก็มีในส่วนของไฟนะฮะดูดี มา ลุยกันดีกว่า เฮ้ย มันรู้สึกว่ามันตีแล้วมีเสียงเอฟเฟกต์มากขึ้นปะผมรู้สึกไปเองปะ ดูดิ เสียงมันดูแน่นขึ้นอ่ะมันตึกตึกตึกอ่ะเฮ้ยไม่รู้เหมือนกันฮะ ต้องลองดูว่ารู้สึกเองหรือเปล่า Let's go มีมอยล่าด้วยฮะฮันโซครับ น่าจะประสานโล่ได้นะครับ เฮ้ยประสานโล่ได้ ไปเลยเพื่อนนั่นแหละ เยี่ยมเลย ไปไม่มีโล่แล้วไปเลยโอ้เพื่อน บ้าเอ้ย บ้าเอ้ย โอ้โหไม่ไหวฮะผมเข้ามาคนเดียวอย่างงี้ผมเข้ามาทำไมวะ ผมเข้ามาคนเดียวอย่างงี้ผมเข้ามาทำไมเนี่ยบ้าเอ้ย ผมว่าถ้าพี่กิจเล่นมันต้องมีตัวละครที่แบบ สู้ไปด้วยกันแบบยังไงอะ ตัวที่เดินไปด้วยกันน่ะมันจะเป็นอะไรที่สู้ได้ครับถ้ามันแบบตัวแบบ ที่ต้องไปคนเดียวก็อะไรที่สู้ยากนิดนึงฮะ อันนี้เป็นเลยเหรอเพื่อน ตีตีตี ตีเพื่อน สวยเพื่อนนั่นแหละโอ้เยี่ยมมาก ไม่อยากอัดหน้าไปดิเพื่อนมาดิ มาดิมาดิ support แล้วจะมาสู้กับพี่ support แล้วจะมาสู้กับพี่ละครับผมไง ไปเพื่อนว่ามาได้ผมได้หมดผมได้หมด ผมได้หมด หนีเหรอหนีไปไหนแล้ว หนีไปไหนแล้วหนีไปไหนแล้วนี่ล่ะสุดยอดจริง Rally to me ไม่สวยเพื่อนนั่นแหละเราฮิวไม่ต้องบ๊อบ ทำอะไรบ๊อบไม่ได้ดันบ๊อบไปแล้วกัน <laughs> ไม่ต้องบ๊อบไม่ต้องมายึด สวยสวยเพื่อน ไงโอ้โห Rally to me มานี่ผมไล่ตีเลย สุดยอด ไปครับทุกคน ไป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 นี่แน่ดันออกไปครับเปล่าเราฮิวผมกลับไปที่รถก่อนดีกว่านะครับหน้าที่ของเราคือดันรถครับทุกคน นี่ขำเลยขำรอ move the payload ไปเพื่อน ขวาบนมีตัวนะครับฮันโซ ดันไป สวยเพื่อนเพื่อนเนี่ยโดนยิง อ๋อ โอ้ Widowmaker อ่ะไกลมาก ฝั่งนู้นตัวยิงไกล2ตัวเลยอ่ะ บิกกี้ไม่ใช่ มอยล่านี่แบบเอายังไงดีสุดยอดครับ Move the payload ไปเลย สวยเพื่อนสวย ให้ผมให้ทุกอย่างผมให้ทุกอย่าง ไปเลยเพื่อนหมดแล้วผมให้ทุกอย่างหมดแล้วเอาเพื่อนไปนู่นเลยไปเพื่อนปล่อยเพื่อนดันไหมเรามีหน้าที่ในการ ไปฮะให้ไปให้ไป ไปเลยเพื่อนฆ่ามันนั่นแหละสวยครับ แค่เราแค่ยืน ultimate อัดหน้าเลยครับโอ้โห Dragon consume you ไปเลยเพื่อนดันไปดันไปโอ้โหเพื่อน ultimate เหรอ ว่าไงครับว่าไงครับว่าไงครับ ว่าไงครับว่าไงครับอุ๊ย จะตายแล้วอ่ะนัดเดียวตายทีเดียวตายเลย อ่ะฮะเขาเรียกว่าไม่ให้ศัตรูเข้ามาเอาเพื่อนผมเดินไกลนะ เพื่อน ได้ไหมโอ้โหเดินอย่างไกล เดินไกลอยู่2คนครับไลฮาร์ดบอกเหงาเลยแล้วผมเป็นไรครับลุงมีพุ่งฮะ แต่ลุงลายครับลุงไม่มีค่ะลุงมีแค่เอาโล่ชนไปหนึ่งทีแค่นั้นเอง มีใครทันตอนที่โล่ damage เท่าไหร่นะ50บ้างไหมทุกคนโอ้โหเลยโคตรแรงนะเดี๋ยวเหลือ5นะ ก่อนนี้พี่เก็บเป็นหนึ่งตัวที่คนเล่นกันเยอะมากนะครับ ไปเลยโอ๊ย จริงจังปะเนี่ยเพื่อนโอ้โห ดากอนมีคำมีไปแล้วฮะ สับไปวับโอ้โหอย่างนี้ได้หลายตัวอยู่อะ ได้อยู่อะไปเลยไม่ต้องมีเราก็ได้ครับจริง <laughs> ทีมดีทีมดี คือเราทำหน้าที่ของเราแล้วไงตอนเริ่มต้นอะที่เราอะไรว่าจัดการศัตรูไปดันคนเดียวเลย ไปครับเพื่อน ยากอยู่ผมว่ายากอยู่ โอ้กลับเถอะผมว่ากลับเถอะ มาเอ้ยกลับก่อนกลับก่อนเพื่อนไอ้ยา กลับทางนี้แหละเพื่อนไป ตีไปทีนึง เพื่อนบอกแหลกเหรอมันแหลกอะไรวะ เย้ยเพื่อนเราเล่นซุปมีแล้วกัน ไอ้บ้าเอ้ย มันเอาอีกแล้วเหรอ ไอ้ กูสวยมาก ไปเลยเพื่อนนั่นแหละเพื่อนให้ทุกอย่างแล้วเพื่อน เอาเลยเพื่อน ดันมันเพื่อนนะ สวยเพื่อนไปโอ้โหมั่วมากผมบอกเลยว่ามั่วจริงครับ สวยมากเพื่อนไม่เอาให้ตายก่อน ไม่ต้อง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 สวยครับโอ้โหทีมดีจริงๆ ได้เปล่าได้ไม่ต้องได้ตายหมด ไปไหนกัน ดราก้อนพิคัมมี่สวยครับโอ้โห ไฟลุกพุบพับครับทุกคน พอมันจะเดือดก็เดือดจริงๆฮะแม่สุดยอดจริงๆเกจิได้แล้วล่ะนะครับไม่เกจิฮันโซ เอ้าซาเลียอ๋อช็อตตะกี้ได้เลยครับกาลอนเซิร์กเมื่อกี้ไปสวยๆช็อตนี้เลยฮะ สวยครับนี่ยิงอันนี้หายปั๊บเท่านั้นแหละครับเกมพลิกเลยฮะ สุดยอดครับทุกคนแม่ ดูเลยจริงๆฮะ ลุยกันต่อครับทุกคน เดือดจัด มาครับผมลุยกันต่อครับ กับเบรียโต กับ Brigitte รูปปั้นหินแต่จะเรียกว่าหินเฉยๆก็ได้ <laughs> ไปครับ ให้ถึงตอนที่นาง damage แรงๆเนาะอ้าวโดนมีคนไฟไหม้ฮะ เอา มีคนเลิกเกมไปแล้วใครวะน่ะ support อ่ะโอ้โห support ด้วยดิ เอาให้เพื่อนก่อน โอ้ยเย้ยว้าววัดจ้าว้าว พี่เราฮิวได้แค่นี้ <laughs> บอกผมฮิวได้แค่นี้ครับ คือ Brigitte เนี่ยมันไม่ใช่ตัวละครที่แบบฮิวจ๋าๆมันต้องมีเพื่อนช่วยครับ มันต้องมีเพื่อนช่วยนิดนึงฮะมันฮิวคนเดียวไม่ได้ฮะมันไม่ใช่ main heal
Not to mention some bumps and bruises.
เอาไปเลยเพื่อนให้ไปเลยสามแท่ง ไอ้ยา โอ้ my god เพื่อนต้องดันแล้วเราต้องดันแล้วเพื่อน บ้าเอ้ยไม่มีใครดันเลย ไม่ให้ไปเว้ย เออไปเดี๋ยวเพื่อนนั่นแหละสวยเพื่อนนั่นแหละเยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
That's the
โอ้ my god
You'll take it in.
ให้แล้วให้แล้วให้แล้วกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนนะ
Get in there, Bob.
บ๊อบไปแล้วทุก คน
Feeling better?
โอ้ my god บ๊อบบอกได้แค่ยิงเงี้ย เขาบอกเรียกมาทำไมเนี่ย <laughs> ไปเลยเพื่อนไปเลย ให้ทุกอย่างแล้ว โอ้ my god Ready to me ฮะ โอ้โห โดนแล้วปะเนี่ย อ่ะสวยครับ เมื่อกี้โดนแล้ววะน่ะผมโดนแหละธรรมดาว ไม่รู้ว่าผมฮิวอย่างเดียวตอนนี้นะครับ
Back in the fight.
แล้วเกิดอย่างไกลครับผมบอกเลยว่า เอ้ยแต่ว่าคนเล่นในโคเล่นโหดอยู่นะฮะ
I will shield you.
จริงๆ Brigitte ก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมไม่ได้ค่อยรู้สึกว่าผมจะเล่นดีเท่าไหร่นะ <laughs> บอกไว้ก่อน
This, thanks.
ไปเลยเพื่อน
Feel better soon.
โอ้ my god เพื่อนนำจริง ฮิวไม่ได้ครับโอ้โห เป็นเรียกได้ว่าโดนห้ามฮิวทีคือ Brigitte ก็จบเหมือนกันนะฮะเพราะว่า Brigitte นี่ฮิวตัวเองคือต้องตีนะฮะซึ่งถ้านางไม่ตีนางไม่ได้ฮิว
Back to the drawing board.
<laughs> ไอ้ ยี่โดนห้ามฮิวนี่คือไปตีคือตายแน่ๆครับระยะใกล้แบบนั้นนะ ไปครับ
Feeling better?
เราอยู่ข้างบนด้วยนะ
Lifting off.
สวยไม่ตายเหรอไม่ตายหรอครับ อ๋อเรียกว่าล่อให้เพื่อนไปจัดการเนี่ย อ๋อมันเห็นผมไง ดู เราเหลือสี่ด้วยนะโหอะไรไป
I can do better than that.
<laughs> เหมือนผมแบบเข้าไป trade อะเข้าไปตายหนึ่งคนแล้วก็ให้เพื่อนเก็บสองอะ เฮ้ยเรียกว่าทำเพื่อทีมไงคิดอย่างนั้นแล้วกันนะน่าจะดีกว่า เพื่อน เราไม่ใช่ตัวฮิวไวขนาดนั้นนะครับ ไปเลยเพื่อนนั่นแหละเยี่ยม มันก็ดันไกลอยู่นะ ดันมาไกลอยู่อะผมบอกเลย
Feel better soon.
โอเค
Shield's taking damage. You'll fix better.
มาดิตีครับตีครับตีครับต่อแล้วครับ บ้าเอ้ยบ้าเอ้ยบ้าเอ้ย สวยอยู่เพื่อน ตีดิตีไรลีทูมีทำไมมันแรงจังวะเพื่อนโอ้โหแล้วผมโดนอีกแล้วเนี่ย ultimate ปั๊บตายปุ๊บ ultimate ปั๊บตายปุ๊บ ultimate ปุ๊บตายปั๊บตลอดเลย nerf ดิสครับ มาจะไม่รอดหรอครับสภาพนี้ โอ้เรียกว่าฮิวกันไม่ทันแล้วฮะ โอ้โหโดนทุกอย่างให้เธอแล้วครับตอนนี้ บ๊อบไปแล้วด้วยฮะ ไปเลยเพื่อน มาครับให้โล่ให้เอา ได้เฉยเลยครับ อะไรกันวะเนี่ย ทำไมทีมมันเทพซ่าขนาดนี้ทุกคน เว้ย เยี่ยมอยู่ คือผม ultimate ปั๊บผมตายตลอดเลยคือฮิวไม่ทันทุกทีครับเพราะว่า damage ฝั่งนู้นแรงมาก
Sadie,
แบ่ง sup กันแบ่ง sup กันนะ
Good as new.
เอ้า
Enemy contact. Let me patch that up.
เออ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 ไม่ต้องรู้จะไปไหนรู้เย้ย <laughs> นางฮิวไม่ทันครับ โบไฟเข้าไปทีเดียวนี่แหละห้ามฮิวนี่หมดเลยว่า เหงาอ่ะวิกฤตโดน อย่างนี้คือเหงาครับทุกคนผมบอกเลย
I can do better than that.
แต่วิกฤตไฟก็ลุกง่ายนะถ้าเกิดได้ประจันบานระยะใกล้ๆยังไงก็ได้ตีครับยังไงเลือดก็ เพิ่ม
Jag fixar dig.
Hammer down เหรอ
That could be better.
เยี่ยมเลยเพื่อน ผมโดนอีกแล้ว <laughs> อะไรมันจะปะทะระยะใกล้ผมโดนตลอดเลย Hammer down ครับ โอ้แล้วมาดาวสองตัวอย่างนี้น่าจะไม่ไหวฮะ
That wasn't the plan.
Experience 10 Quality ครับ ดันไปก่อนครับ โอ้ my god
Let me patch that up. Thanks for that.
ฮิวไม่ได้เพื่อนแป๊บนึงเพื่อนใจเย็น อ่ะให้เพื่อนไปก่อนเย้ย ให้เพื่อนเราโดนเอง
Thanks for that.
เห็นมาละ
My ultimate.
มาแล้ว อ่ะเพื่อนพร้อมจะลุยหรือยัง พร้อมจะลุยมา ready to me ไปเลยเพื่อนนั่นแหละสวยครับนี่เรียกว่ามา last shot ไปเลยเพื่อนให้ทุกอย่างแล้วนะ ไม่ต้องไม่ต้อง <laughs> เออ เออเออ ไม่อัดหน้าเอาตายเฉย สวยสวยสวย มันต้องได้ดันจริงครับโอ้ my god เออสวยสวยเพื่อนได้ตัวหนึ่ง ดันไปกลับไปโดน ขวามือครับ แล้วผมวิ่งมารับทำไมเนี่ย
Feeling better?
เรือนเวอร์ซาเลีย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเพื่อนเอาเหรอครับสวยอยู่เพื่อน <laughs>
More better than that.
ไปได้อยู่ มาอย่างนี้ก็ชอบเลยครับมาอย่างนี้ก็ยิ้มนะครับอย่างนี้ก็ยิ้มนะครับ โอ้โหเพื่อนให้แล้ว ดันดันดันออกไปก่อนโอ้โหไม่ไหวมั้งเพื่อน Rally to me ทันไหม พยายามทุกอย่างแล้วพยายามทุกอย่างให้เธอแล้วโอ้โห บ๊อบไปแล้วด้วยครับ โอ้โหเยอะเหลือเกิน ไม่รู้ให้ทุกอย่างโอ้โห บ๊อบมีวันครับเขาเรียกว่า support เพื่อให้บ๊อบได้ยิงครับป่วนเท่าสุดเพื่อนเล่นอะไรเนี่ย เราต้องป่วนให้มากสุดครับเล่น Brigitte เนี่ย
I can do better than that.
ป่วนให้เขาแบบต้องยิงกับเราอ่ะให้คนอื่นแบบได้ยิงฟรีน่าใช่แหละผมว่า
You'll take it in.
เอาไปเลยเพื่อน
Feel better soon.
ไลฮาร์ดฮิวทันไหมไม่ทันครับ อัดดิอัดหน้าไปเยอะเพื่อนใจเย็น อุ้ยให้ ดุมเลยเหรอ โอ้โหสวยอยู่เพื่อนนั่นแหละเยี่ยมเลยตีแบบ นะฮะบอกว่า ขวานของเรามันต่างกันเจ้าหนู ดูขวานของลุงสิ ค้อนของลุงนี่ยังใหญ่ของหนูมันอันกระปิ้วเลย <laughs> ไปตีเขา damage ฮะ ทีละเท่าไหร่วะเบาอ่ะรู้ว่าเบาครับ ลงตี120ฮะ
Skit bakom mig!
เลือดมี200เราตี2ทีตายครับพิวไม่ทัน สวยครับ โอ้ครับผม เห็นไหมให้เพื่อนจัดการเราตายได้ไม่เป็นไร เรามีเพื่อนช่วยจัดการเราก็ ถ่วงเวลาศัตรูนานที่สุด เห็นไหม น่าใช่แหละหน้าที่ <laughs> มาสู้เต็มที่ครับทุกคน
My ultimate is almost ready.
เอาไปเลยเพื่อน
Thanks.
แต่ก่อนให้ด้วยให้ไอ้นี่ก็ได้ด้วยนะครับรู้สึกว่าแต่ก่อนว่าให้แล้วมันได้อะไรนะ อย่าเพื่อนโอ้ใจเย็นเพื่อน โอ้ย เฮ้ยทูมีฮะ เอาตัวนี้ก่อนฮะ นี้ก่อนครับเอาตัวนี้ก่อน ไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลยนี่อะตีมัน สวยเพื่อน ดันมันลงไปสวย สวยครับสวยผมว่าน่าจะได้ละ โอเค ดันขึ้นมาอีก ไม่ทัน <laughs> สุดยอดครับทุกคนโอ้โหเดือดจัดๆครับ อู้ undershot caller อะไรวะผมพูดแล้วตอนไหนเนี่ย เล่นสนุกดีนะ Brigitte อะโวยวายดีครับ น่าจะเป็นช็อตอุ้ยอันนาด้วยทุกคน เอ้ยอย่างเทพซ่าไหนรอดูนานะครับ อ๋อ ฮะ อ๋ออันนาบอกป้ารัดหมดเลย <laughs> โอ้สุดยอดครับเดือดดีเดือดดี โอเคผมจบไปแล้วฮะกับ Brigitte Stone นะครับหรือว่า Brigitte รูปปั้นหินครับก็จริงๆ Brigitte ก็เป็นตัวละครที่เล่นสนุกนะถ้าเกิดแบบ มีทีมที่เล่นกันดีๆอย่างเงี้ยมันก็สนุกมากเพราะมันเป็นตัวที่ มีการต่อสู้ในระยะใกล้แล้วก็แบบตีกันไปตีมาเลือดเพิ่มด้วยแบบคือถ้าเล่นตัวละครที่แบบเน้น เดินไปด้วยกันนะครับก็เป็นตัวละครที่ฮิวได้ดีเลยมีประสิทธิภาพได้ดีมากนะฮะแต่ถ้าแบบ เราอาจจะแบบมีตัวละครแบบพวกแบบฟาราเกนจิอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้ฮิวยากนิดนึงแต่นางก็มี skill โยนเกราะให้แต่ก็โดน nerf อะไรไปหลายๆอย่างครับผมเชื่อว่า Brigitte ก็เป็นหนึ่งตัวที่หลายๆคนก็น่าจะเคยเจอกับมันที่เรียกได้ว่าตอนที่โหดมากๆแล้วตอนนี้ก็ปรับลงมาอย่างเยอะเลยครับนะโอเควันนี้มานี้แล้วกันนะไปเจอใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ทุกคน สวัสดีครับ